วันนี้เราจะพาไปเที่ยวลาวใต้นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ บ้านห้วยเซา แขวงสาละวัน เมืองกรุงศรีโดนครับ แล้วเราก็จะไปตลาดกันต่อครับ ตลาดบ้านห้วยเซาครับ เราก็มาถึงตลาดกันแล้วนะครับ ของกินมีเยอะมากครับ เป็นของแบบธรรมชาติธรรมชาติบ้านเราปลูกเองครับ ผักก็มี เป็นผักที่ชาวบ้านปลูกแล้วก็นำมาขายที่ตลาดครับ ปลอดสารพิษ ไม่มีสารเคมีครับ นี่คือตลาดบ้านห้วยเสาครับ แล้วเราก็เดินไปทั่วตลาดครับ เดินไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะขายผักครับ ผักสดครับร้านนี้ครับ ผักปลูกเองครับ แบบธรรมชาติบ้านเรา ส่วนใครที่อยากมาเที่ยวก็เชิญมาเที่ยวได้นะครับ ที่บ้านห้วยเสา บรรยากาศหน้าฝนก็จะประมาณนี้ครับ อากาศดีมากเลยครับช่วงนี้เย็นมากเลย มีภูเขาอ้อม แล้วก็มีหมอกควันครับ ตอนเช้าๆนี่ก็อากาศเย็นดีมากเลยครับ ของกินก็ไม่แพงมากครับ ร้านนี้ก็ขายผักครับ ผักสดเลยครับ ปลูกเอง มีผักมีปลาครับ ปลาก็มีครับ ปลาสดเลยครับ ปลาสดๆเลย แบบธรรมชาติธรรมชาติบ้านนอกของนาเราครับ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้สดๆเลยครับ หน่อไม้เขาก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ เป็นไม้ก็มี เป็นมัดก็มีนะครับ ที่เขามาวางขาย ราคาก็ไม่แพงครับ อันนี้เราซื้อเงินกีบกันนะครับ นี่ก็จะเป็น สะพานปากเซครับ แล้วก็เดินทางกลับครับ